คุณกำลังติดตามรับชมรับฟังเปิดตำนานที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆทั้งที่คุณอาจจะเคยได้ยินหรือไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนในวันนี้ผมขอพาทุกคนมาร่วมกันเปิดตำนานไปพร้อมกันกับตำนานรักบ้านท่าแร่ตึกหินบ้านโบราณจังหวัดสกลนคร พระยาประจันตประเทศธานีหรือท้าวโง่นคำต้นตระกูลพรหมสาขาณสกลนครขณะนั้นดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองสกลนครได้เป็นประธานในพิธีแต่งงานของน้องสาวกับท่านอุปฮาดสกลนครตำแหน่งเจ้าเมืองคือผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบันส่วนตำแหน่งอุปฮาดคือรองผู้ว่าราชการจังหวัดในปัจจุบัน ท่านอุปฮาดกับน้องสาวท้าวโง่นคำมีบุตรด้วยกันหลายคน สองในนั้นคือนางหนูนาสุริมาอุปพงศ์และนายเขียนทนายเขียนอุปพงศ์ซึ่งเป็นน้องชายคนสุดท้อง ในวัยสาว นางหนูนาชอบไปนั่งฟังมิชชันนารีอธิบายคริสตธรรมซึ่งในขณะนั้นมิชชันนารีได้รวบรวมพวกทาสคนยากจนพวกที่ถูกหาว่าเป็นปอบพวกเวียดนามมารวมกลุ่มกันเป็นคริสตชนกลุ่มแรก ท่านอุปฮาดโมโหมากที่ลูกสาวทำผิดจารีตประเพณีหันไปสนใจคริสตศาสนาตักเตือนก็ไม่ประสบผลเฆี่ยนตีก็ไม่กลัวท่านอุปฮาดจึงสั่งขังนางหนูนาผู้ซึ่งเป็นลูกสาวทันทีหลังจากนั้นมักจะมีชายฉกรรจ์ไม่ทราบสังกัดไม่ทราบฝ่ายมักมาก่อกวนขัดขวางพิธีกรรมสร้างแรงกดดันและเสียขวัญแก่ชาวคริสต์กลุ่มแรกของสกลนคร วันที่ 3 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2427 หรือคริสตศักราช 1884 มิชชันนารีตัดสินใจอพยพหนีโดยสั่งให้นำเรือมาเรียงต่อกันแล้วใช้ไม้ไผ่ต่อแพราบบนเรือพายหนีอพยพข้ามหนองหานมายังอีกฝั่งหนึ่งซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสกลนครและมาขอความคุ้มครองจากอัครเทวดามีคาเอล ลมพัดแพมาเรื่อยๆมิชชันนารีเห็นพื้นที่ต่ำก็ไม่ขึ้นพอพบที่แห่งหนึ่งแผ่นดินสูงก็นำแพเข้าเทียบเห็นศิลาแลงหรือหินแห่เต็มไปหมดก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านว่าท่าแห่และกลายมาเป็นท่าแร่ในปัจจุบัน ทนายเขียนแอบไปบอกพี่สาวว่ามิชชันนารีพาพวกคริสตชนขึ้นแพอพยพข้ามฝั่งหนองหานไปตั้งรกรากที่ฝั่งตรงข้ามกับสกลนครนางหนูนาบอกให้ทนายเขียนพาหนีตามคริสต์ทนายเขียนสงสารพี่สาวจึงขโมยกุญแจเปิดห้องขังพาพี่สาวหลบหนี ทนายเขียนพาพี่สาวขี่ม้าอ้อมหนองหานมาส่งที่ดอนโพซึ่งคือจุดชมวิวในปัจจุบันและบอกให้พี่สาวเดินไปเองเพราะท่าแร่อยู่ตรงหน้าใกล้ๆนี่เองเขาต้องรีบกลับเพราะกลัวท่านอุปฮาตจะรู้นางหนูนามาขอหลบอยู่บ้านพักของคุณพ่อโยเซฟกัมบูริเออร์ท่านอุปฮาตโมโหมากสั่งไพร่พลติดตามจนมาพบคุณพ่อโยเซฟกัมบูริเออร์พร้อมขู่ว่าจะดำเนินคดีคุณพ่อในข้อหาลักพาตัวลูกสาวนางหนูนายืนยันว่าหนีมาด้วยความสมัครใจเพราะเลื่อมใสในคริสตศาสนาท่านอุปฮาตจึงชักดาบชูขึ้นฟ้าประกาศตัดความเป็นพ่อลูก ต่อมานางหนูนาได้พบรักกับนายหนูซึ่งเป็นเด็กวัดและทั้งคู่ได้แต่งงานกันเป็นต้นตระกูลศรีวรกุลทั้งสองร่วมกันสร้างตึกหินซึ่งไม่มีหลักฐานยืนยันปีที่สร้างเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสและเวียดนามบวกกับการถ่ายเทอากาศแบบไทยๆโดยใช้หินศิลาแลงเกือบทั้งหลัง เหงียนไอคอดหรือโฮจิมินห์หลบหนีภัยการเมืองมาจากเวียดนามเขามาที่ท่าแร่และขอเป็นบุตรบุญธรรมของนายหนูโฮจิมินห์เป็นคนสุภาพขยันขันแข็งเขาเคยช่วยนายหนูสร้างและต่อเติมตึกหินเขาทำทุกอย่างที่ตึกหินเช่นทำความสะอาดตักน้ำตำข้าวว่างๆก็ลงไปหาปลาที่หนองหาน วันหนึ่งมีคนเวียดนามที่ท่าแร่ชื่อองบาถูกกลุ่มลึกลับนำไปฆ่าตัดหัวที่ดอนจานโฮจิมินห์รู้ว่าภัยมาถึงตัวแล้วเขาคงถูกล่าโดยรัฐบาลเวียดนามแล้วและคงฆ่าผิดตัวเพราะบาเป็นชื่อที่เขาเคยใช้ขณะหลบหนีไปฝรั่งเศสโฮจิมินห์จึงกราบลานายหนูพ่อบุญธรรมด้วยน้ำตาเขาอพยพหนีจากไทยไปจีนภายหลังเขาได้เป็นประธานาธิบดีของเวียดนาม ปิดตำนานรักนายหนูนางหนูนาเจ้าของตึกหินไม่มีการคืนดีกับท่านพ่ออุปฮาตสกลนครบางครั้งมีแต่แม่และน้องชายทนายเขียนแอบมาเยี่ยมเป็นบางโอกาสนายหนูและนางหนูนาก็สิ้นชีวิตตามกันไปร่างกายถูกฝังคู่กันที่สุสานท่าแร่ส่วนตึกหินมอบเป็นมรดกแก่ลูกสาวคนสุดท้ายคือนางจูมมาลีซึ่งเป็นบุตรคนสุดท้องจากทั้งหมด9คน คูหาฝังศพโบราณตำนานรักลูกล้นใจนางหนูนาได้ส่งลูกชาย2คนไปเรียนเพื่อบวชเป็นบาทหลวงคือคุณพ่อศรีนวลและคุณพ่อคำจวนขณะใกล้ได้บวชทั้งคู่ยังเรียนที่ปีนังประเทศมาเลเซียนางหนูนาป่วยหนักใกล้จะตายนางสั่งเอาไว้ว่า ถ้านางตายห้ามนำศพไปโบสถ์และฝังที่สุสานให้เก็บศพเอาไว้จนลูกชายทั้งสองกลับมาทำพิธีทางศาสนาให้แล้วจึงนำไปฝังที่สุสานลูกหลานจึงทำคูหาบรรจุศพชั่วคราวที่หลังตึกหินแล้วนำศพนางหนูนาไปเก็บไว้ชั่วคราวพอลูกชายทั้งสองบวชเสร็จก็กลับมาประเทศไทยทำพิธีทางศาสนาใหญ่โตแล้วนำศพแม่ไปสุสานท่าแร่ ความเชื่อที่ตึกหินเมื่อโบสถ์ถูกปิดและห้ามมีพิธีกรรมทางศาสนาบาทหลวงและสัตบุรุษพากันแอบมาทำพิธีบูชามิชาที่ตึกหินภายหลังทางการทราบจึงจับกุมตัวนายแพทย์สามีของนางจูมมาลีในข้อหาใช้ตึกหินประกอบพิธีกรรมทางศาสนาอารามบ้านเณรถูกปิดนักบวชชายหญิงต้องยุติบทบาทและหน้าที่ศาสนภัณฑ์ถูกปล้นทำลายบางส่วนที่เก็บทันก็ซุกซ่อนไว้อย่างดี คุณพ่อยวงสต็อกแกแอบมาทำมิสซาที่ตึกหินถูกตำรวจจับกุมตัวจ่านายหนึ่งใช้มือดึงหนวดของคุณพ่อลากออกมาซ้อมหน้าตึกหินนายนอพ่อลุงแน็กถอดมีดสั้นจะเข้าช่วยคุณพ่อห้ามเอาไว้คุณพ่ออธิบายให้ตำรวจฟังว่าคุณพ่อไม่ใช่คนฝรั่งเศสคุณพ่อเป็นคนเยอรมันตำรวจจึงปล่อยตัว นายแพทย์คำศรียอดคนที่ถูกลืมกรณีฝ่าฝืนกฎหมายความมั่นคงว่าโดยการนับถือศาสนาในสภาวะสงครามนายแพทย์ยืดอกรับเอาความผิดแต่เพียงผู้เดียวคนอื่นไม่เกี่ยวทั้งที่ร่วมกันทำไม่ว่าทางฝ่ายสงฆ์หรือฝ่ายฆราวาสเขาถูกส่งตัวเข้าเรือนจำสกลนครเรือนจำคลองไผ่สุดท้ายเข้าเรือนจำบางขวาง เขาอยู่ห้องเดียวกับคุณพ่อบุญเกิดกฤษบำรุงบุญราศีแห่งประเทศไทยช่วยคุณพ่อบุญเกิดสอนคำสอนจนนักโทษกลับใจมานับถือคริสต์ถึง86คนโดยในวันรับศีลล้างบาปเขาเป็นพ่อทูลหัวให้นักโทษเหล่านี้เขาติดเชื้อวัณโรคในคุกจนได้รับการปล่อยตัวเขากลับมาอยู่ตึกหินทนทุกข์ทรมานไอเป็นเลือดเขาแยกห้องนอนไม่ให้ลูกเมียติดเชื้อในที่สุดเขาก็สิ้นใจอย่างทรมาน สิ้นบุญทนายเขียนทนายเขียนถูกข้อหาเผยความลับทางราชการให้หลานทางท่าแร่ทราบเขาถูกย้ายไปเป็นปลัดอำเภอน้ำพองภายหลังลาออกมาเป็นทนายความเขากลับมาที่สกลนครทำงานด้านกฎหมายจนเกษียณและป่วยหนักก่อนเสียชีวิตเขาขอกลับใจเป็นคริสต์ตามนางหนูนาพี่สาวโดยที่หลานชายบาทหลวงศรีนวลเป็นผู้โปรดศีลล้างบาปเขาขอให้นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่ตึกหินชาวบ้านจึงนำเรือสองลำมาทำแพต่อกันบรรทุกศพทนายเขียนพายข้ามหนองหานมาไว้ที่ตึกหิน อวสานตึกหิน เมื่อนายหนูและนางหนูนาเจ้าของตึกหินเสียชีวิต ตึกหินถูกยกให้เป็นมรดกแก่ลูกคนสุดท้อง คือนางจูมมาลี ต่อมาตึกหินถูกไฟไหม้ จนตึกคูหาที่3เสียหาย ตึกหินจึงถูกเลิกใช้ไป แต่ยังมีคนมาขอเช่าอยู่เป็นบางช่วง สุดท้ายปลวกกินตึกจนพังทลาย ยากต่อการซ่อมแซม ภายหลังถูกใช้เป็นคอกไก่และทิ้งร้างจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันตึกหินโบราณอายุ 100 ปีของบ้านท่าแร่ ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านสถาปัตยกรรมเก่าแก่ของจังหวัดสกลนคร ในช่วงเวลาพิเศษในวันคริสต์มาสทุกวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี ที่ตึกหินโบราณหลังนี้จะมีการประดับประดาดาวและไฟหลากสีขึ้นมา โดยชาวชุมชนจะมีการจัดงานเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสร่วมด้วย โดยมีความเชื่อกันว่าดาวนั้นเป็นสัญลักษณ์ของการเสด็จลงมาประสูติบนโลกมนุษย์ของพระเยซู และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ postjung.com ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าเราจะมาเปิดตำนานกันเรื่องอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ